ฮัลโหลสวัสดีครับผม อยู่กับเต้ยรังสิมันต์นะครับผม โอ้แดดแต่ว่า <laughs> สวัสดีครับผม แก้ววะพี่น้อง แก้ว สวัสดีครับผม เป็นจันๆมา สีแดดๆจังหน่อยนะครับผม สวัสดีน้องน็อตครับผม แก้วคือเก่าครับผม <laughs> เห็นยังวะสัน มารอสวนยางครับ สวัสดีครับพี่จิรายุ แก้ววะพี่น้อง ไปเห็นยังวะสัน มาสิมากรีดยางครับผม รับสมัครคนกรีดยางนะครับผม รับสมัครคนถือหมอแบตครับ <laughs> เป็นตาเย็นแท้ เย็นอยู่ครับผม แต่ก็จะแดดจังหน่อย อยากเหล่าว่าสันโอ้ก็สิไก่แท้ มากรีดยางซอยก่อน ฮ้อนบ่ว่าสัน ตอนนี้บ่ฮ้อนปานใดครับ มีป่ายางอันเฮ็ดห่มอยู่ แก้ว สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม ร้อนไหมวะสัน บ่ฮ้อนปานใดครับผมมีอันสวนยางมันบังห่มให้อยู่จักหน่อยอยู่ หน้าแหล่แล้ววะสัน มันเป็นมุมกล้องครับพี่น้อง นี่เห็นไหม มันอยู่กรีดเป็นตีอย่างกรีดเป็นครับผม ผมก็ย้ายมาจากสวนยางนี่แหละ <laughs> กรีดบ่เป็นจังไดนี่ถ้าผมกรีดยางนี่ ย้ายมาจากสวนยางนี่แหละพี่น้อง บ่าวสวนยาง เป็นบ่วะสัน เป็นละเนาะ บ่เป็นจังได แต่ว่าตอนนี้บ่ได้กรีดดนก็สิกรีดบ่งามคือแต่ก่อนนะครับผม คือเก่าละเต้ยว่าซั่นคือเก่าละพี่น้องครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ไปกรีดยางไปเบิ่งเพิ่นกรีดว่าซั่น กรีดเองละเนาะ <laughs> อันนี้สวนหน่อยนะครับผมสวนใหญ่ สวนในอีกหม่องหนึ่ง สวนใหญ่มันใหญ่โพดมันบ่เป็นตาเข้าไปนะครับรถใหญ่เข้าบ่ได้ รับสมัครคนงานบ่ว่าซั่น รับสมัครนะครับผมรับสมัครคนถือน้ำกรดนะครับ <laughs> แก้ว ติดตามอยู่นะจ๊ะเต้ยแต่ไม่ค่อยแสดงตัวว่าสันขอบคุณครับผม สวัสดี FC จากกำแพงเพชรว่าสัน สวัสดีครับผม พาทั่วสวนเนี่ยว่าสันมันสิมีหยังล่ะพี่น้องมันก็มีแต่ กกยางแหม ว่าไปถ่ายหยังมันมีแต่กกยางซื่อๆชุดกรีดยางคือรอแต่ว่าสัน มาเยี่ยมซื่อๆครับผมมาเยี่ยม หม่องเคยหาเงินนะครับ ตอนนี้ยางก็ราคาถูกพี่น้องพุ่น ผมก็ใหญ่มาจากยางนี่แหละ <laughs> อีกส่วนหนึ่งไถถิ่มไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งไถปลูกมันซ้ำ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ไปเล่นปลายางซะบ่วะ มาครับผมมา อากาศเย็นพอดี บ่ฮ้อนแห้งครับผม ลมแบบเย็นโลด เดี๋ยวหาหม่องตั้งก่อน วันนี้น่าจะเปิดยังบ่ทันได้เปิด ตอนแรกว่าถ้าสิมาอยู่บ้านว่าสิมาเปิดหน้ายางอยู่นะครับผม แต่ว่ายางมันราคาถูกจักหน่อย คือบ่เอาเสียมมาขุดหน่อไม้นำว่าซั่น ที่นี่มันบ่มีหรอกครับ มันเราเฮ็ดแปลน โทรศัพท์ใหม่คือแก้วแท้ แก้วครับผมเป็นไดมันบอกแล้วเป็นมุมกล้องครับผมผมบ่ได้ดำเด้ ตั้งนี่แหละ ได้บ่ตามบทเลย ขั้นยัง เริ่มสะดุดแล้วบ่ อยู่นี่บ่ค่อยมีคลื่นนะครับผม ยังหาก่อน เจดันแอดมิน <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีแอดมินด้วยนะครับผมมีแอดมินเป็นเจ้าของเลยเด้อ มืดไหม มันบ่ค่อยมีคลื่นมันยางไกลออกจากนี้บ่ได้นะครับมันอยู่ในป่ายางแหมมันคลื่นมันบ่ค่อยมีพี่น้อง ดีจ้าสุดหล่อว่าซั่น สวัสดีครับผมนั่งขอนั่งหม่องเก่าเด้อพี่น้อง มันมีคลื่น มันสิสะดุดนะครับผม แก้ว จักหน่อยว่าสิไปอันทุเรียนภูเขาไฟนะครับว่าสิซื้อไปฝากพี่แพ้วอยู่นะครับว่าจะกลับมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ไอ้เต้ยครับผม มาจากไหนครับ <laughs> ไม่ไลฟ์ในเพจจะได้ส่งดาวด้วย อ๋อตอนนี้ดาวยังระบบดาวยังส่งไม่ได้นะครับผม มันยังทันมีเงื่อนไขอยู่ประมาณ 3-4 อันนี่แหละ บ่ฮู้ว่าเงื่อนไขอิหยัง ของผมยังส่งไม่ได้นะครับผมระบบดาวนะครับ พี่ก็นึกว่าเป็นน้ำเน็ตพี่บ่ได้เป็นน้ำเน็ตพี่ครับมันเป็นน้ำของผมนี่แหละเพราะ ตรงนี้มันเป็นป่ายางมันอับขึ้นไหมอับสัญญาณไหมพี่น้อง ตื่นมาก็เจอเตอร์เลยว่าซั่น สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้พามาเลาะสวนยางพี่น้อง ตัวว่ายางบัดทึก กรีดจักสิกรีดจังได๋ดอก ชัดว่าซั่น ครับผม ว่าอันไร่นี้แล้วว่าสิไปอัน หากินอันทุเรียนภูเขาไฟพี่น้อง ถ้ามาศรีสะเกษบ่ไปทุเรียนภูเขาไฟบ่ได้นะครับผม ของขึ้นชื่อนะครับ ว่าสิซื้อไปฝากแพ้วอยู่เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าลูกจักบาท แพงอยู่เด้ทุเรียนภูเขาไฟนี่ เอามาฝากนำแหน่ว่าซั่น ได้ครับผม กรีดยางให้เบิ่งนำเด้อจ้า มันยังกรีดบ่ได้ครับผม เพิ่นบ่ทันได้เปิดหน้ายางเอ้ยหน้ายางอยู่ คือสิออกสำเนียงศรีสะเกษบัดนี้มาอยู่นี่ <laughs> หน้ายาง <laughs> งึดเจ้าของมาทุกไลฟ์สดว่าซั่น <laughs> รอเปิดก่อนนะครับผมวันนี้มาเที่ยวซื่อๆ แต่ของผมเปิดแล้วล่ะ แต่ว่าทางนี้ฝั่งนี้บ่ทันได้เปิดอยู่ ของผมสิต้นใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ฝั่งของทางหน้า เพิ่นบ่ทันเปิดอยู่ รับสมัครคนถือถังน้ำนะครับผม รับสมัครคนถือถังน้ำยางนะครับ ผู้ใดเหม็นยางเนี่ยพี่น้อง ยางมันเหม็นอยู่เด้ <laughs> เป็นลูกไผ่อยู่นี่มันต้องอัน แบกถังยางได้เด้พี่น้อง <laughs> แชร์คลิปไว้ในเพจแบบนัตตี้ทำจะได้คนอยู่อ๋อ ได้ครับผม สวนเย็นสบายดีบ่ครับเย็นครับผม ว่างๆแวะมาได้นะครับผม ปกติบ่ได้ถ้ามาอยู่บ้านบ่ได้ไปไสก็สิมาเล่นสวนยางนี่แหละพี่น้อง มันจั่งเย็นครับ คือเก่าแล้วพี่น้องว่าซั่นคือเก่าแล้วครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม สร้างรายได้ได้อย่างน้องเต้ย ถ้าจาก YouTube ได้แล้วนะครับผมสร้างจาก YouTube ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเหลือแค่พิน เหลือแต่พินพี่น้อง ตอนนี้นัตตี้ได้พินแล้ว ผมเหลือแต่พิน ถ้าผมบ่ได้พินผมก็บ่ได้เงินตอนนี้ คือ มันก็ค่าอยู่จังซั่นล่ะ <laughs> คือบ่ชวนระดาไปถือสิให้จินแต่นำระดาได้อเดี๋ยวนี้ สวนใหญ่เป็นแต่เมื่อย ประมาณ800-900ต้น ถ้า800-900ต้นนี่สิ ต้องลุกประมาณ เที่ยงคืนครับมากรีดลุกประมาณเที่ยงคืนนะครับผม ลุกประมาณเที่ยงคืน ก็สิแล้วประมาณ6 โมงแต่ก่อนนี่กรีดยางไปโรงเรียนพี่น้อง นี่เว้าให้ฟังเลย ตื่นแต่เที่ยงคืนไปกรีดยาง ก็สิแล้วประมาณ ตี 5หรือ6 โมงอย่างช้า ตี 5หรือ6 โมงนะครับแล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนต่อ สวัสดีพี่ตะครับผม มาแม่มาแม่ ว่าสิไปเล่นบ้านสบายอยู่ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับผม แต่ตอนแรกว่าถ้าบ่ได้กลับบ้านพักว่าสิมาปลูกละมันต่อว่าสิมาขุดมันต่ออยู่เด้อยู่นี่ ถ้าเบิ่งก่อน ระดางามขยันนำก็บอกก็อยากให้จีบว่าซั่น <laughs> เขาสิเอาผมบ่ล่ะครับผม เอาจิ้นกันซื่อๆได้บ่ <laughs> จิ้นกันซื่อๆได้อยู่เด้ เป็นคลิปที่โฆษณา YouTube ยาวสุดๆ ดูวนไปว่าซั่น <laughs> จักมันแทรกโฆษณาให้เองหรือว่ามันเฮ็ดจั่งใดบุนี่โฆษณาก็ดิใน YouTube สวนใหญ่คนศรีสะเกษจะปลูกยางกันเนาะ ก็ ประมาณนั้นครับก็สิมีถ้าอยู่แถวบ้านผมนี่โซนบ้านผมนี่สิปลูกประมาณ มัน สวนยาง แล้วก็ พวกบักแตงบักหยังแหมพี่น้องเอาไว้พอได้กินจั่งซี้นะครับผม แต่ส่วนหลายหลักๆก็สิเป็นยางนะครับผม สวนยางล้อมๆเบิดเลยแถวนี้ ส่วนหลายมีแต่สวนยาง กับบ้านพักวันไหนว่าซั่น ถ้าบ่ได้ไปทางอื่นก็น่าจะมื้อนี้ครับผม น่าจะกลับมื้อนี้พอดีว่าสิไปซื้อทุเรียนภูเขาไฟนะครับผม มาศรีสะเกษบ่ซื้อบ่ได้นะครับผม แซ่บแน่นอน เดี๋ยวเอาไปฝากพี่แพ้วอยู่ เพิ่นต้องติดใจแน่ๆเลยเพิ่นเห็นแต่มากินทุเรียนอยู่ เต้ยอายุจักปี อายุ 23 ปีครับผม 23 ปีนี่ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม แก้วบ่พี่น้อง สวัสดีครับ FC จากลพบุรีว่าซั่น สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี FC จากทุกท่านเลยนะ รอน้องเต้ยพึ่งน้อยอุ้มลี่อัดคลิปด้วยกัน3คนน่าจะสนุก ถ้ามาอยู่นำกัน3คนนี่สิบันเทิงพี่น้อง ความลับ ความลับ ความลับแต่ละคนหลายกันนะ <laughs> เว้าเผากันระดับอันนี้บ่ใกล้ๆเลย รับแอดเอื้อยแน่ ได้ครับผมเดี๋ยวผมจำชื่อไว้ก่อน กัลยาโอเค สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ มาหาเลาะสวนยางพี่น้องมัน หม้องสวนยางแหละเย็นสุดแหละผมว่า จั่งแบบว่า จั่งบ่ร้อน ดีครับน้องเต้ยสวัสดีครับผม แซ่บหลายทุเรียนภูเขาไฟแม่นครับผม บอกแพ้วแหน่อิหยังนี่ บอกแพ้วแหน่ อย่าไล่แต่เสื้อแต่ใส่เสื้อสีดำหลายพี่แพ้วบ่ครับผม บรรยากาศแจ๋วเอ้าอ่านบ่ทันบัดนี้เดี๋ยวผมอ่าน ครับผม เวลาไลฟ์สดแชร์ลงเพจด้วยบ่ ได้ครับ เอาทุเรียนไปฝากคนท้องนำแน่ว่าซั่น เดี๋ยวจะเอาไปฝากอยู่ครับผม รับแอดด้วยนะครับว่าซั่นได้ครับ เมื่อวานผึ้งน้อยก็รีวิวอ๋อสิมารีวิวผมบ่เดี๋ยวผมสิรีวิวอัน ก๋วยจั๊บเราอยู่ก๋วยจั๊บเรามาฮอดแล้วล่ะ จั่งใดเราว่าส่งมาแล้วว่า ซื้อหน้ากล่องแล้วว่าอั่น บักขี้เหล้าว่าซั่นบักเต้ยบักขี้เหล้าว่าซั่น โอ้ยก็สิส่งจั่งซี้เนาะสวัสดีนัตตี้ครับผม แก้วมากรีดยางซะอ้ายหน่อยเร็ว มากรีดยางเป็นบ่นัด <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับผม ผู้บ่าวเสือลายหลายใจ บ่มัก คักแท้เสือลายว่าซั่น บ่อันนี้ดอกครับผม ผมว่ามันบ่เกี่ยวกับเสื้อดอก มันอยู่ที่คนผมว่า บอกแพรวใส่เสื้อใหม่ ได้ครับผม พี่นัทมาแล้วว่าซั่นมันเหงาครับ นัตตี้มันเหงา น้องเต้ยมาหาแม่บ่ลูกแม่นครับผม เป็นตาเย็นเนาะว่าซั่นเย็นครับผมผูกอู่ไว้ก็นอนได้เลยสบายใจโลดอีหลี รับสมัครคนกรีดยางนะครับผม รับสมัครคนถือของนะครับ มันมีภูเขาไฟ ที่หรือที่อีสานมันเป็นชื่อซื่อๆครับผม มันเป็นจั่งใดดอก เขาเอิ้นซื่อๆมั้งหรือว่ามันเป็นพันธุ์มันผมก็บ่รู้แต่ว่ามันกินเข้าไปมันแซ่บแหม เผานัดให้ฟังแหน่ นัดมันออกจากแชตหรือยังวะ นัดออกจากอันนี้หรือยังวะ <laughs> ย้านบ่ทันออก เราต้องถามมันออกก่อนเราจั่งเผามันได้พี่น้อง มาบ้านน้ำเกลี้ยงว่าซั่นแม่นครับผมอยู่บ้านน้ำเกลี้ยงล่ะตอนนี้ อยู่ไร่ นัดคือบ่ไปนำเต้ยว่าซั่น นัตตี้มาบ่ได้ดอกครับผมบ่นี้นัตตี้เลาก็ เฮ็ดงานอยู่หั้นเนาะ จ้างข้อยไปกรีดยางบ่ว่าซั่น จ้างไป ถ้ามึงกรีดได้เบิดนี่นี่ ให้เลย1,000นี่ ว่ามึงกรีดได้พอห้าต้นบ่เมื่อยแล้วนัด ยางมันกรีดบ่ยากดอกแต่ว่ามันอาศัยหลายต้นมันเมื่อยมันต้องตื่นแต่เช้าๆนะครับ มันติดกรีดช่วงเที่ยงคืนพู้นเดะเที่ยงคืนแล้วยามเช้าพู้นเดะถ้ากรีดผู้เดียวเดะ ส่วนหลายก็กรีดนำแม่สองคน แม่อยู่อำเภอพายุบ้านคูเมืองเด้อลูกว่าซั่น ครับผม ว่าสิไปหาเล่นทางพู้นอยู่ ไปหาเบิ่งอั่นทุเรียนอยู่ หนีดอกว่าซั่น ฟ้าวไปบักนัดกูสิเว้าพื้นมึง <laughs> บรรยากาศเป็นตาเย็นเนาะว่าซั่นเย็นครับผม แหลกแล้วพี่น้อง บ่ค่อยมีคลื่นนะครับผม โอ้คลื่นบ่ค่อยมีว่ะ โอเคครับผม ไปแล้วพี่น้อง มันคลื่นมันอยากอับสัญญาณจักหน่อยนะครับผมจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวจะลง YouTube อยู่นะครับผม แก้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม มันบ่มีคลื่นพี่น้อง จังพ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง บ๊ายบาย